สองไป
ง่ายก่อนแล้วกันนะ
อืม
โหหนาจัง
โอ้โหเราโหดังมากเลยนะโอ้
มันมันดึงไม่ออก
ย
อ๋อเป็นอะไรก่อนเป็นอะไรตอนเนี้ย
อืม นอกจากจะติดเสื้อแล้วยังติดปากอยู่
อ่ะหมดเวลา
เดี๋ยวกันดี
หมดเวลา
ลอง ลองติดฟันนะ
จริงเหรอหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดรอเล่น
อ๋อ
อืม
อืม โทษนะครับ
ครับ
เนี่ยเป็นอะไรก่อนเนี่ย
อืม
รู้สึกร้อนๆค่ะ
ยืดตัวไหน หนึ่ง
นะยืดตัวหน่อย
หนึ่งสอง
เวลาเดินอยู่นะเวลาเดินอยู่นะเวลาเดินอยู่นะ
โอเค
โทษนะครับ
ครับผม เจียเดี๋ยวหนึ่งนะโอเคโอเค
ยืดตัว
ยืดตัว
อืม
อ่าฮะ
อ่าโอเคน้องฟลุ้คใช้เวลาไปห้าสิบเจ็ดวินาทีค่ะ
ครับผม
อ่ะ ตาพี่โอห์ม
ครับ
ตาพี่โอห์มพร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมครับ
อ่ะใครใช้เวลาน้อยดีกว่าใครใช้เวลาน้อยกว่ากันเป็นผู้ชนะหนึ่งสองป้าย
อืม
เป็นอะไรก่อนเนี่ย
หนึ่ง
อืม
สอง
สอง
เอาออกด้วยได้ไหม
โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนฮะ
เดี๋ยวกันนะ อืม
ส
สาม
สาม
าม
สี
สี่หมดยัง
่
นะครับ
เอ๊ะแป๊บนึงเวลาเหลือเท่าไหร่
ฮะ
เออเออ
เราเนี่ยเราเนี่ยร้าย
เออ เออ
อะไร
เราจะหนีสิ
อะไร
มันยังไงก่อน
เดี๋ยวก่อนอะ
โป๊ก
โอ้ ไม่ไหวแล้วเด้อตรงนี้ไม่ไหวแล้วเด้อ
เดี๋ยวกันดิ เอ้ย
อ๋อ เออ
เอ้ย
หมดแล้วครับ
ยังไม่หมดค่ะพี่โอ
พี่โกงอ่ะ
พี่โอมันอยู่ตรงนี้อีกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไปเราช่วยกัน
เฮ้ย โอ้ย ร้อนมากเลยอ่ะอ่ะ น้องโอห์มทำเวลาไปได้สี่สิบเอ็ดวินาที